ลิตาเป็นแม่เลี้ยงของคุณสโรชาเหรอ
ใช่ค่ะทับทิมก็ตกใจเหมือนกันแต่พี่พึกเชื่อเหรอคะว่ามันจะเป็นเรื่องบังเอิญ
คนอย่างลิตาต้องจงใจแต่งงานกับคุณสุทธิวัฒน์เพื่อเข้าหาคุณสโรชาแน่ๆ
แล้วแบบนี้จะไม่ให้เรายุ่งกับสโรชาเหรอคะ ถ้าเกิดว่าเธอคือยายบัวกับชาติมาเกิดจริงเธอกำลังตกอยู่ในอันตรายนะคะ
ชาอ่านหนังสือที่คุณทัพทิมให้ยืมจบแล้วนะคะ แต่ทำไมคุณแสงสูรเขาเขียนได้ละเอียดราวกับตาเห็น เหมือน มันไม่ใช่เรื่องแต่งแต่เป็นความทรงจำของเขามากกว่า
ชาคะ นิยายมันก็คือนิยายนะคะ
ทั้งหมดคือเรื่องจริงค่ะ
ทับทิม ทำอะไรลงไปอ่ะ
เธอควรรู้ความจริงค่ะ หนูชาจ๊ะ
ไม่มีความจริงอะไรทั้งนั้นน่ะ นิยายมันคือเรื่องที่ผมแต่งขึ้นมา แค่นี้คุณแยกไม่ออกเหรอ
งั้นคุณก็อธิบายได้ไหมคะว่าทำไมเรื่องที่คุณเขียนอ่ะ มันเหมือนกับเรื่องราวในความฝันของฉัน แล้วรูปผู้หญิงในบ้านของคุณอ่ะ คือแม่บัวในหนังสือใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ออกจัน
Good morning ค่ะพี่จัน
ข้าชอบได้ยินชื่อของข้า จากปากของเจ้า
คุณออกไปได้แล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องอะไรของคุณ เชิญ
ชาไปกันเลยค่ะ ตั้งแต่เจอพวกคุณ ชาก็แปลกไป ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณทำอะไรกับชา ไปกันค่ะ ชาแล้วถ้าชาได้คำตอบชาจะยังไงต่อคะ ชาจะรักกับผู้ชายคนนั้นเหรอ
ชาก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ชาแค่อยากรู้คำตอบมันผิดด้วยเหรอคะ
มันก็ไม่ผิดหรอกค่ะชาแต่เรื่องบางเรื่องไม่รู้ซะจะดีกว่านะคะ พี่เป็นห่วงชานะคะ ชา เลิกยุ่งกับคนพวกนั้นเถอะ นะคะ
อย่าให้ผู้หญิงคนนี้เข้ามาที่นี่อีกนะ ถือว่าผมขอร้อง
แต่ความทรงจำของเธอค่อยๆกลับมาแล้วนะคะ
ผมเห็นด้วยกับทัพทิมนะครับ ผมอยากเห็นคุณแสงสูรย์มีความสุขอีกครั้ง
ความสุขแบบชั่วคราวเหรอ มันลบล้างความทุกข์ของผมไม่ได้หรอกคุณก็รู้นี่ว่าผมเป็น คุณก็รู้ว่าผมเป็นตัวอะไร ผมต้องทนดูแม่บัวตายจากผมไปทุกชาติทุกชาติอย่างนั้นเหรอ
แล้วคุณจะปล่อยให้เธออยู่กับศัตรูต่อไปเหรอคะ
คุณแสงสูรย์ลองคิดดูดีๆนะครับ ถ้าคุณสโรชารู้ความจริงในอดีตชาติทั้งหมด เธอก็จะรู้ว่าลิตา คือภัยใกล้ตัวของเธอ
ชากำลังกลับบ้านค่ะคุณพ่อพี่ขี่ไปส่ง ค่ะ ค่ะ
เป็นไรไหมครับ ผมขอโทษนะครับ
ขอโทษด้วยนะคะ
ครับพี่
เผื่อไปเราไหมล่ะพี่คี
พี่ขอโทษนะชา ขึ้นรถเถอะค่ะ ชา
บัว บัว บัว
ทำไมไม่หลบล่ะคะ เกือบโดนชนแล้วรู้ไหม ชา เป็นไรหรือเปล่าคะ ชาคะ
นี่มันตำราศาสตร์มืดโบราณ พวกเจ้าต้องใช้วิชานี้ไปทำชั่วแน่ๆ โสทายะ
โสทายะ
สิทธิปัทวีอาโปเตโช
สิทธิปฐวีอาโปเตโชวายโย
วายโย อากาโส
อากาโสวิญญาโน พลาเตชาอิทธาปุญญานุภาเวนะ โสทายะสิทธิปฐวีอาโปเตโชวายโย อากาโสวิญญาโนพลาเตชาอิทธาปุญญานุภาเวนะ โสทายะสิทธิปฐวีอาโปเตโชวายโย อากาโสวิญญาโนพลาเตชาอิทธาปุญญานุภาเวนะโสทายะสิทธิปฐวีอาโปเตโชวายโย อากาโสวิญญาโนพลาเตชาอิทธาปุญญานุภาเวนะเฮ้ย โสทายะสิทธิปฐวีอาโปเตโชวายโย อากาโสวิญญาโนพลาเตชาอิทธาปุญญานุภาเวนะโสทายะสิทธิปฐวีอาโปเตโชวายโย อากาโสวิญญาโนพลาเตชาอิทธาปุญญานุภาเวนะ
จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม